สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาเอาใจสายขี้รำคาญนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเทคนิควิธีการดีๆมาฝากนะครับ ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าไลน์ไม่ให้โชว์ข้อความเตือนบนหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เราสามารถเลือกตั้งเฉพาะบางคนหรือบางกลุ่มได้นะครับ กรณีที่มีข้อความมาเยอะๆแล้วเราไม่อยากจะแสดงที่หน้าจอนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเข้ามายังแอป ไลน์ กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่แอป ไลน์ นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังแชทนะครับ เมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเลือกบุคคลหรือกลุ่มที่เราจะต้องการปิดการแจ้งเตือนข้อความไว้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกตามที่ลูกศรได้ทำการชี้ไว้นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าแชทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเมนูนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนขวามือนะครับ จะเป็นขีด3ขีดนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปลำโพงนะครับ ตามที่ลูกศรชี้ไว้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการดำเนินการสักครู่นะครับ เมื่อระบบดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำโพงก็จะเป็นสีดำนะครับ แสดงว่าได้ทำการปิดการแจ้งเตือนบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ